เริ่มแล้วนะครับตอนนี้คือแบบว่าสวัสดีนะครับทุกท่านเข้าสู่ไลฟ์สด ช่อง TikTok ยองโดนะครับวันนี้เราเอาเคส เสริมจมูกนะครับของคุณหมอกรุ๊ปเนาะมาอัปเดตให้ดูนะครับวันนี้ ตัดไหมครบ 14 วันนะครับบอกเลยว่าแบบว่าเป็นอีกหนึ่งเคสนะครับที่สวยมากๆนะครับของคุณหมอกรุ๊ปเนาะเคสนี้เป็นเคสเสริมจมูกเทคนิค Semi Open นะครับของ คุณหมอกรุ๊ป 14 วันนะครับน้องเข้ามาตัดไหมเนาะบอกเลยว่าสวยมากนะครับ นี่เลยทุกคนแบบระหว่างรอคนดูเข้ามานะครับใครที่เข้ามาแล้วก็คือแบบว่า กดหัวใจเคาะหน้าจอเข้ามาได้นะครับหรือส่งดอกกุหลาบเข้ามานะครับนี่เลยอันนี้คือเราเปิดไลฟ์มาด้วยแบบว่า รูปภาพก่อนเสริมจมูกนะครับทุกคนอ่ะ นี่เลยจะเห็นได้ชัดนะครับจะเห็นได้ว่าทรงจมูกเดิมนะครับของน้องเนี่ยจะ ปลายจมูกเนาะจะค่อนข้างสั้นนะครับแต่ว่าจะมี เนื้อจมูกที่ดีเนาะพื้นฐานจมูกที่ดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่า ก็จะมีความแบบ พอดูหน้าตรงอะไรเงี้ยก็จะดูแบบว่าไม่มีมิตินะครับนี่เลยทุกคนแล้วก็แบบว่าพอปลายจมูกสั้นเนี่ยจะทำให้เห็น รูจมูกที่ชัดเจนมากๆนะครับในด้านหน้าตรงเนาะนี่เลยทุกคนอ่ะ ไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามาแบบว่า น่าจะฝั่งนี้ดีกว่าโอเคเดี๋ยวเรามาเจอกับคนไข้ครบ 14 วันนะครับบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเคสที่สวยมากๆนะครับ นี่เลยสวัสดีครับ นี่เลยทุกคนคือสวยมากทรงจมูก 14 วันนะครับของคุณหมอกรุ๊ปเนาะ เดี๋ยวมาพูดกับคนไข้นิดนึงดีกว่าแบบถามนิดนึงครับแบบว่าเล่าย้อนกลับไปนิดนึงว่าทำไมถึงรู้สึกว่าอยากเสริมจมูก
ไม่มั่นใจในตัวเองอะค่ะรู้สึกว่าตัวเองไม่มีดั้ง
อืม
ใช่ หน้าไม่มีมิติ
ก็คือแบบเหมือนเวลาถ่ายรูปอะไรเงี้ยก็หามุมยากอะไรอย่างงี้ไหมตัวเอง
อ่าใช่ใช่
ก็เลยรู้สึกว่าแบบว่าอยากเสริมจมูกเนาะแล้วแบบว่า ตัวเองแบบ ติดตามยองโดมานานหรือยัง
อ่าสักพักแล้วค่ะน่าจะปีกว่าแล้ว
อืม อ๋อเป็นปีเลยเนาะแล้วแบบว่า
ใช่
เลือกแบบว่าทำไมถึงเลือกเสริมจมูกกับคุณหมอกรุ๊ปเล่าให้ฟังนิดนึง
อ่า คือไล่ดูรีวิวคุณหมอกรุ๊ปอะค่ะแล้วเราชือบใช่
อ ม รู้สึกว่าแบบว่าชอบทรงจมูกของคุณหมออะไรประมาณนี้เนาะ
ใช่
อืมนี่เลยแล้วแบบตัวเองจำได้ไหมว่าแบบว่าตัวเองบรีฟคุณหมอว่ายังไงแบบยื่นเล็บอะไรให้คุณหมอเอ่ย
ความจริงเลฟที่ให้หมออะมันจะโด่งกว่านี้แต่คุณหมอแนะนำว่าถ้าโด่งกว่านี้มันจะดูไม่สวยเท่าไหร่
อืม อืมก็คือเหมือนแบบว่าคือถ้าโด่งกว่านี้คุณหมอก็ พูดประมาณว่าแบบว่ามันอาจจะดูเป็นแบบว่ากลายเป็นแบบเหมือนอวตารเนาะหรือว่าแบบว่า
feel แบบคือหน้าผากเราไม่ได้แบบนูนมากใช่ไม่อยากให้แบบโด่งจนเกินไปใช่
ไม่ได้สูง อ่าเข้าใจเข้าใจเลยเพราะว่าคือด้วยความที่หน้าผากเรามันไม่ได้นูนเนาะคุณหมอก็จะทำให้สันจมูกเนี่ยมันรับกับหน้าผากมากมากกว่าที่จะแบบว่าไปเริ่มเพราะว่าถ้าสันจมูกเริ่มสูงแล้วหน้าผากเราแบบแบนเนี่ยมันจะแปลกนะครับมัน
อ่าใช่ใช่ อืม
จะกลายเป็นเหมือนแบบว่า มันไม่มีส่วนเว้าส่วนโค้งตรงระหว่างหน้าผากต่อลงมาแบบจมูกอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้เหมือนแบบอาจจะเป็นกลายเป็นจมูกสิงโตอะไรเงี้ยมันจะไม่เข้ากับหน้าเรานะครับตรงสันเนาะคุณหมอก็มีการปรับให้แล้วแบบว่า
อืม
อยากได้อย่างยังไงอีกแบบว่าหมายถึงว่าอยากได้โด่ง slope หรือประมาณไหนที่ตัวเอง
อ๋อคือเดิมอะปลายมันจะแหงนนะคะแต่พอเสริมอะคุณหมอเหมือนยื่นปลายให้นิดนึงใช่
อืมอืม ยื่นมาก็คือแบบว่าในเทคนิคsemi open เนี่ยก็ต้องบอกว่าอาจจะยืดเนื้อตรงปลายเนี่ยได้ไม่เยอะเท่าเทคนิค Open Recon นะครับแต่ว่าบอกเลยว่าอันนี้ก็คือแบบขนาดแบบว่ายืดลงมาได้นิดนึงแต่คือแบบมีการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างแบบชัดเจนมากๆโดยเฉพาะเรื่องของแบบว่าปลายจมูกนะครับทุกคนนี่เลยจากที่แบบตอนแรกเนาะปลายจมูกของคนไข้เนี่ยจะดูแหงนนะครับแล้วก็แบบจะเห็นได้ชัดเลยว่าแบบปลายมันแหงนตอนนี้คือแบบว่า
อื ม
ดูแบบเข้ากับหน้านะครับแล้วแบบ ทรงเข้ากับหน้ามากเป็นแบบว่าทรงแบบ slope นะครับ เป็นแบบว่าโด่งแต่ว่าก็จะมีความแบบ slope เพื่อให้แบบว่าหน้ายังแบบว่ามีความหวานแบบดูเป็น feel แบบธรรมชาติอยู่เนาะนี่เลยทุกคนใครที่แบบว่าชอบทรงนี้นะครับก็คือสามารถแบบว่า กดไลค์เข้ามาหรือว่าแคปหน้าจอเพื่อเอามายื่นกับคุณหมอได้นะครับนี่เลยแล้วเป็นไงตัวเองแบบว่า หลังเสริมเสร็จอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า บวมกี่วันอะไรเงี้ยอาการเป็นไงบ้าง
คือบวมเต็มที่อ่ะวันที่สองถึงวันที่สามก็
อืม
จะคือวันที่สามก็ไปทำงานแล้วค่ะก็คือใช้ชีวิตได้ปกติเลย
อืมมันเลิศตรงนี้แหละทุกคนคือแบบว่า เราไม่ต้องพักฟื้นนานอะไรประมาณนี้เนาะคือแบบว่าคือถ้าเราแบบว่าไม่ได้ติดเรื่องแบบว่าคนจะดูว่าแบบว่าเรามีเฝือกมีอะไรอย่างเงี้ยก็คือเราสามารถออกไปใช้ชีวิตได้เลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่
อืมแสดงว่าแบบว่า คุณหมอค่อนข้างที่จะมือเบาของจริงนะครับเพราะว่าแบบว่าบวมน้อยมากถ้าแบบว่าวันที่3ออกไปใช้ชีวิตได้แล้วนี่คือแบบว่าเลิศนะครับทุกคน
อืม
แล้วแบบตัวเองมีการดูแลตัวเองยังไงบ้างแบบว่า
ก็กินยาตามแพทย์สั่งค่ะให้ครบ
อืม
ตามที่แพทย์สั่งเลยแล้วก็
อืมอืม
เวลานอนอะไรเงี้ยค่ะก็คือนอนหงาย
อ
หัวสูงตลอด
ืม อ่า
ช่วงที่แบบว่าพักฟื้นใช่
อืมแล้วแบบเรื่องอาหารการกินอะไรเงี้ยตัวเอง
ก็งดอาหารที่ พยาบาลแนะนำค่ะใช่
แสลง แล้วตัวเองแบบปกติตัวเองเป็นคนชอบกินอะไรแบบ
อ่าชอบค่ะ
ชอบของแซ่บชอบอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องแบบ
<laughs> อดก่อน
อดทนนะ <laughs> อันนี้คือแบบว่าบอกเลยว่าเป็นความทรมานนะครับของคนที่แบบว่าเสริมจมูกเนาะถ้าโดยเฉพาะแบบว่าคนที่แบบว่ารู้สึกชอบกินของแซ่บของอะไรอย่างเงี้ยก็คือต้องแบบว่าอดทนก่อนในช่วงแรกนะครับเพื่อแบบว่าความสวยแต่บอกเลยว่าแบบการอดทนมันจะคุ้มค่ามากๆเพราะจมูกสวยจริงๆนะครับทุกคนนี่เลยคือแบบว่า
อืม
มองมุมไหนก็คือแบบว่าเข้ากับหน้ามากๆอ่ะเดี๋ยวเราให้ดูก่อนทำอีกหนึ่งรอบเนาะทุกคนนี่เลยทุกคนจะเห็นว่าปลายจมูกค่อนข้างที่จะแหง่นขึ้นเนาะเพราะว่าปลายสั้นนะครับรวมถึงแบบว่าตรง สันหัวตาเนาะมันจะ เป็นแอ่งนิดนึงจะเห็นได้ว่ารูปก่อนทำเนี่ยจะดูแบบว่าหน้าผากเนี่ยจะดูแบบว่าหน้าผากนูนเนาะแต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยคือหน้าผากของคนไข้เนี่ยไม่ได้นูนแบบมากขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าพอสันหัวตาตอนแรกอะที่มันเป็นแอ่งมันเลยดูทำให้หน้าผากอะดูสูงแต่ทีเนี้ยนี่เลยพอคุณหมอแบบว่าเสริมให้มันกลายเป็นแบบว่ารับกับหน้าผากพอดีมากๆเลยนะครับทุกคนคือจากสันหัวตาตรงที่แบบว่า ดูเป็นแอ่งตอนนี้ก็คือมีสันขึ้นมาแบบสวยมากแล้วปลายจมูกอะไรเงี้ยก็คือแบบว่ายาวขึ้นนะครับนี่เลยคือแบบว่าเข้ากับหน้ามากรวมถึงแบบว่ายาวขึ้นแต่ว่าก็แบบว่ามีความพุ่งอยู่ไม่ใช่แบบว่ายาวทำให้จมูกงุมนะครับคือแบบว่าเข้ากับหน้ามากแบบว่าปลายจมูกก็แบบรับกับคางอะไรเงี้ยคือแบบว่าหน้าคนไข้ตอนนี้คือแบบว่าอัตราส่วนค่อนข้างที่จะแบบสมบูรณ์เลยแบบเท่าๆกันเลยคือสวยเลยนะครับทุกคนอันนี้ก็คือเป็นเคสของคุณหมอกรุ๊ปเนาะอัปเดต14วันนะครับแบบว่าเพิ่งมาตัดใหม่เลยเนาะนี่เลยคือสวยมากแล้วแบบ ตัวเองแบบว่าหลังถอดเฝือกอะไรเงี้ยเวลาไปทำงานไปอะไรเงี้ยมีใครทักไหม
อ๋อมีค่ะพี่ที่ทำงานก็ทัก
อืมแล้วเขาว่าไงบ้างตัวเอง
ใช่ เขาบอกว่าสวยค่ะทำมันไม่ได้ดูเวอร์ไป
อื ม อ่าใช่ใช่ใช่คือแบบว่ามีความแบบว่าโด่งพุ่งแต่ว่าก็ยังมีความแบบว่าเป็นธรรมชาติเป็นอะไรอย่างเงี้ยเนาะคือแบบว่าทำคือพูดง่ายๆก็คือทำให้หน้าเราแบบว่ามีมิติมากขึ้นแต่ก็ไม่ได้ดูแบบว่าโป๊ะเกินอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ่า
บอกเลยว่าแบบว่านี่เลยทุกคนคือสวยมากนะครับใครที่แบบว่าเห็นด้วยคือกดไลค์กดแชร์เข้ามาได้นะครับหรือว่าแบบว่าส่งสติกเกอร์ส่งดอกกุหลาบส่งหัวใจได้หรือใครมีข้อสงสัยคือสอบถามเข้ามาในไลฟ์นี้ได้เนาะนี่เลยสวยมากๆอ่ะเราให้ดูทุกมุมอ่ะนี่เลยจากหน้าตรงเนาะที่แบบว่าดูไม่มีมิติตอนนี้คือ นี่ทุกคนคือจะเห็นได้ว่าแบบว่าตรงสันจมูกจะมีเงาขึ้นมาแบบเล็กๆเนาะแบบว่าเห็นแบบว่าหน้าแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร ดูแบบก็คือหน้ามีมิติมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยดูแบบว่า มีเงา มีอะไรอย่างเงี้ยนี่เลยหน้าตรงมีคนบอกว่าอยากเห็นหน้าตรงค่ะนี่เลยหน้าตรงเราให้ดูเลยนะครับนี่ บอกเลยว่าอันนี้คือขนาด14วันนะครับจะบอกว่าหน้าตรงเนี่ยความจริงแล้วมันจะมีความบวมอยู่เนาะแบบว่ามันต้องรออีกสักประมาณเดือนครึ่งประมาณเนี้ยมันจะเริ่มรัดแกนและหน้าตรงอ่ะก็คือแบบว่า สันจมูกจะเรียวมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมีคนบอกว่าน่ารักมากนะครับนี่เลยคือสวยมากนะครับเป็นอีกหนึ่งทรงเลยที่แบบว่า ควรค่าที่จะแคปมายื่นเรฟกับคุณหมอเนาะเพราะว่าแบบว่า เป็นทรงที่เข้ากับหน้าหลายๆท่านแล้วก็แบบว่าดูเป็นธรรมชาติแต่ก็ไม่ได้ดูโป๊ะใครที่รู้สึกว่าเป็นสายแบบว่าเอ้ยอยากหน้าหวานขึ้นแต่ว่าอยากมีจมูกหน้าอยากมีมิติมากขึ้นอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้อยากดูโป๊ะก็คือแบบว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับทรงนี้บอกเลยว่า จึ้งมากเนาะ แล้วตัวเองแบบว่าในฐานะที่ตัวเองเนี่ยแบบดูรีวิวคุณหมอกรุ๊ปมาดูอะไรเงี้ยมาเองพอมาเจอตัวจริงแล้วคุณหมอกรุ๊ปเป็นยังไง
คุณหมอกรุ๊ปน่ารักค่ะแนะนำดี
อืม อืม
ใช่แล้วก็มือเบามาก
อ่าแล้วแบบตอนก่อนทำเนี่ยรู้สึกกลัวอะไรไหมแบบหมายถึงว่าเรากลัวที่จะเจ็บกลัวอะไรอย่างเงี้ยไหม
ใช่ กลัว กลัวเจ็บค่ะใชื
อ ม่ แล้วพอมาทำจริงๆเป็นไง
มันเจ็บแค่ช่วงที่ฉีดยาชานิดเดียวแค่นั้นแล้วก็
อื ม
หลังทำ มันจะแบบปวดตึงๆประมาณ 1-2 ชั่วโมงกินยาหายก็คือหลังจากนั้นก็ไม่มีอาการปวดอีกเลยืใช่
อืม อ ม นี่เลยหลายคนเนาะใครที่แบบว่ากลัวเจ็บกลัวอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบว่านี่เป็นอีกแบบว่าหนึ่งคนที่แบบว่ายืนยันให้ได้นะครับว่าแบบว่า อาจจะเจ็บแค่ช่วงแบบว่าฉีดยาชาแล้วก็หลังทำแบบที่ยาชาแบบหมดฤทธิ์นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
นิดเดียวนิดเดียว ใช่
ใช่ซึ่งก็คือเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่บอกเลยว่าคุณหมอกรุ๊ปเนาะแบบมือเบามากนะครับแล้วก็แบบว่าหลายคนอาจจะแบบว่ากลัวว่าฉีดยาชามันจะเจ็บมากๆจนแบบเราแบบทนไม่ได้อะไรเงี้ยตัวเองเป็นไงตอนฉีดยาชาคือ
คือกังวลว่าหมอจะฉีดนานไหมแต่
อืม
พอมันจี๊ดแค่เข็มแรกค่ะมันก็เริ่มชาไปหมดแล้วพอเข็มต่อๆไปเราก็จะรู้สึกแบบไม่ค่อยรู้สึกแล้ว
อืม มันก็เริ่มแบบ อืมก็คือแบบมันแค่จิ๊ดเดียวอึ๊บเดียวแค่อึ๊บ
ประมาณสองวิสองวิใช่ประมาณนั้น
อืม สองวิอ่ะประมาณแค่สองวิเจ็บแค่สองวิเองนะครับทุกคนบอกเลยว่าแบบว่า
ใช่
แล้วคุณหมอกูมือเบามากจะบอกว่าคุณหมอที่ฉีดยาชาแบบว่าค่อนข้างที่จะมือเบาแล้วก็แบบว่าใจเย็นมากๆก็เลยอาจจะทำให้แบบว่า ไม่คนไข้รู้สึกแบบว่าไม่ค่อยเจ็บอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็แบบว่าคือเลิศมากนะครับแล้วบรรยากาศในห้องผ่าอะไรเงี้ยเป็นยังไงตัวเองแบบว่า
ก็ไม่ได้ตึงอะไรเปิดเพลงฟัง
อื มๆๆอาเพราะว่าแบบว่าหลายคนก็จะคิดว่าแบบว่าอุ๊ยในห้องผ่ามันต้องแบบดูตึงเครียดแน่เลยดูน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยแต่ความจริงก็คือแบบว่าที่นี่คือชิลเลยแบบว่าเปิดเพลงให้ฟังด้วยอะไรด้วยเนาะอา
ปกติ
นี่เลยแล้วแบบว่าของตัวเองแบบว่าคุณหมอได้ให้เช็กทรงก่อนไหมก่อนเย็บแผล
อ่าเช็คก่อนเย็บค่ะใช่
อา ก็คือแบบว่าคุณหมอจะให้เราขึ้นมาเช็คทรงก่อนเนาะก่อนที่คุณหมอจะเย็บปิดแผลเพื่อแบบว่าให้เขาเรียกว่าอะไรให้ไม่ให้มันแบบว่าถูกใจทั้งคุณหมอถูกใจทั้งตัวคนไข้ด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าจมูกแท่งนี้คือมันต้องอยู่กับเราอีกนานมากๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบว่าเราจะเอาทรงที่ รู้สึกว่าคนไข้ชอบที่สุดแล้วก็เข้ากับคนไข้ที่สุดอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็คือแบบว่าออกมาได้เป็นทรงนี้เลยนะครับคือสวยมากนะครับ เดี๋ยวเราต้องมารอดูอีกหนึ่งรอบก็คือแบบว่าคุณหมอน่าจะอีกเข้ามา follow up อีกทีประมาณเดือนหนึ่งเนาะเพื่อ มาเช็คจมูกเช็คอะไรอีกทีหนึ่งนะครับบอกเลยว่าตอน1เดือนก็จะหน้าตรงเนี่ยจะเริ่มเห็นแบบแกนที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับแต่ว่าแบบว่าด้านข้างเนี่ยตอนนี้คือเริ่มเห็นแล้วจะไม่จะยุบลงกว่านี้อีกแค่แบบนิดเดียวและไม่ยุบลงแล้วด้วยใช่เพราะว่าความบวมความอะไรจากที่แบบว่าสายตาแอดมินมองก็คือแบบว่าด้านข้างอะไรเงี้ยแบบว่าน้อยน้อยมากที่จะยุบนะครับแต่ว่าหน้าตรงอ่ะต้องรัดแกนขึ้นแน่นอน100%เนาะนี่เลยเดี๋ยวเราแบบว่ามาอัปเดตให้ดูอีกทีเนาะตอนเดือนหนึ่งเนาะ
อือหือ
แล้วก็ก่อนจากกันไปเดี๋ยวให้ตัวเองฝากถึงคนที่ กำลังแบบว่าลังเลหรืออะไรเงี้ยแบบอาจจะดูรีวิวอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าแบบว่าตัดสินใจแบบเอ้ยจะทำดีไหมมันดีแบบที่แบบเขารีวิวไหมอะไรเงี้ยแบบว่าอยากให้แบบว่า
อืม
เออนี่ฟังจากปากแบบว่าของแบบลูกค้าตัวจริงเลยอะไรเงี้ยใช่
ก็ไม่ต้องกลัวอะไร
<chuckles>
<laughs> รีบตัดสินใจใช่เดี๋ยวคิวหมอเยอะ
ถูกต้องอันเนี้ยถูกมากนะครับบอกเลยว่าเดี๋ยวคิวคุณหมอเยอะแล้วแบบว่าอาจจะแบบว่า
อืม
รอนานอะไรอย่างเงี้ยความสวยเดี๋ยวมันรอนานไม่ได้นะครับทุกคนใครอยากคือแบบว่า ใครอยากสวยก่อนก็คือรีบจองเข้ามาก่อนได้เลยเนาะนี่เลยทุกคนจมูก14วันคือจึ้งจริงอะไรจริงมีคนว่า25ถึงคิวหนูแล้วแอดรอเจอนะครับนี่ อยากทำค่ะรอเก็บตังค์ก่อนได้นะครับเดี๋ยวเราแบบไว้เจอกันแบบว่าใครที่พร้อมอะไรเงี้ยก็คือแบบว่าสามารถเข้ามาเจอกันได้เนาะนี่เลยคือสวยมากนะครับ บอกเลยโอเคเดี๋ยวยังไงแบบว่าขอบคุณตัวเองที่แบบว่าพูดคุยกับเราผ่านไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ยวันนี้เนาะเดี๋ยวยังไงแอดขอตัวแบบว่าลงไลฟ์ก่อนนะครับแล้วก็วันนี้น่าจะมีอีกหลายๆเคสที่แอดมาขึ้นไลฟ์ให้ดูยังไงแบบว่ากดติดตามกดกระดิ่งไว้เลยแบบว่ากดแจ้งเตือนไว้เลยเวลาขึ้นไลฟ์เราจะได้เข้ามาคุยกันนะครับทุกคนใครที่แบบว่ามีข้อสงสัยมีคำถามอะไรอย่างเงี้ยคือ สามารถ คอมเมนต์ในไลฟ์ได้เลยเนาะแบบว่าเวลาขึ้นไลฟ์อะไรเงี้ยเตรียมคำถามไว้เลยใครอยากถามอะไรเนาะโปรโมชั่นราคาเนี้ยสามารถถามได้ก็เดี๋ยวยังไงตอนนี้แอดต้องลงไลฟ์แล้วนะครับทุกคนก็ยังไงแบบขอบคุณตัวเองเนาะที่แบบว่ามาไลฟ์สดกับเรายังไงฝากบ๊ายบายกล้องนิดหนึ่ง โอเคเดี๋ยวลา